สำบายดี อีหล่ามีชื่อว่าเด็กหญิงอุรชา ลดาพันธ์ ชื่อเล่นว่าน้องหน้ำมนต์ พี่น้องเอ๋ย ถึงสิอยู่ฟากฟ้า ก้ำก่ายเขาเขียว เฮากะเที่ยวมาถึง พบกันจนได้ โอ้หนอ มาเหลียวเบิ่งหนองเขื่อน มีดีหลากหลาย วิชาการกะได้ งานฝีมือกะเป็น อยู่กันแบบกลมเกลียว ถึงสิน้อยกะน้อยแต่ปริมาณ คุณภาพบ่เป็นสองฮองไผ หม่องอยู่หม่องเซากะงามตา น้ำอยู่น้ำใช้ ไฟฟ้ากะเพียงพอ อินเทอร์เน็ตไวไฟเฮากะไวเด้อจ้า ความฮักความแพงที่ท่านมาในมื้อนี้ ก็ขอขอบคุณหลายๆ ขอจดจำจื่อไว้ ในอ้อมอกอ้อมใจชาวหนองเขื่อน อีโตนชาวหนองเขื่อน ขอคะแนนหลายๆ แนะเด้อจ้า โตย
แล้วเว้าคำเก่าอีกจักรอบหนึ่งก็